สวัสดีเช้าวันพุธที่ สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับ แอดมินขอฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้ครับ แอดมินจะไม่ได้ลงคลิปหนึ่งวันนะครับ เนื่องจากแอดมินมีธุระนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่หก ไครัตอามาตี้แพ้โอลิมเปียกอสศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บาเยิร์นมิวนิกชนะสปอร์ติ้งลิสบอนสามประตูต่อหนึ่ง บาร์เซโลนาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตสองประตูต่อหนึ่ง อินเตอร์มิลานแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อตาลันตาชนะเชลซีสองประตูต่อหนึ่ง ยูนิยงแซงกุยรุสแพ้โอลิมปิกมักเซสองประตูต่อสาม โมนาโกชนะกาตาซารายหนึ่งประตูต่อศูนย์ ทอตแนมฮอตสเปอร์ชนะสลาเวียปาร์คสามประตูต่อศูนย์ และ พี เอส วี ไอโอเฟนแพ้แอตเลติโกมาดริดสองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เพสตันนอร์ทเอนด์เสมอโคเวนทรีซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เซาท์แฮมป์ตันชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสามประตูต่อสอง ชาลตันแพ้มิดเดิลสโบรหนึ่งประตูต่อสอง แบล็กเบิร์นโรเวอร์เสมอออกฟอร์ดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สวอนซีซิตี้ชนะพอร์ตสมัธหนึ่งประตูต่อศูนย์ วัตฟอร์ดเสมอเชฟฟิลด์เวนเดย์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอนอริชซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และควีนพาร์คเรนเจอร์ชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ นอร์ทแฮมป์ตันเสมอฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สตีฟเนจแพ้คาร์ดิฟซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ลิงคอล์นซิตี้ชนะบาร์นลีย์สามประตูต่อหนึ่ง เมนฟิลด์แพ้โบตันศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คู่ระหว่างพอร์ตเวลกับแบรนท์ฟอร์ดซิตี้เลื่อนการแข่งขัน วีคอมแพ้พีมัสศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ดอนคาสเตอร์โรเวอร์แพ้สต็อกพอร์ตศูนย์ประตูต่อสอง เลตันโอเรียนเสมอลูตันทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ็กเชสเตอร์ซิตี้ชนะ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันหนึ่งประตูต่อศูนย์ และเรดดิ้งแพ้ปีเตอร์โบโลหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ บาร์เน็ตชนะบิโตโรเวอร์สี่ประตูต่อศูนย์ ฮาโลเกตทาวน์แพ้เอ็กคิงตันศูนย์ประตูต่อสอง แบโลแพ้ทรานสเมียโรเวอร์ศูนย์ประตูต่อสาม พีวูดทาวน์เสมอซัลฟอร์ดซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นอร์ทเคาน์ตี้ชนะมิลตันคีนดอนสามประตูต่อสอง เคมบริดจ์ยูไนเต็ดเสมอเชสเตอร์ฟิลด์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง บอมลี่ชนะคอรีทาวน์สามประตูต่อหนึ่ง สวีดอนทาวน์แพ้เชอร์เนมศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และชูบิลลี่เสมอกิมบี้ทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก อีทลีด มาชิดะเชเวียชนะอูซานฮุนได สาม ประตูต่อ หนึ่ง วิสเซลโกเบเสมอเฉินตูซงเฉิน สอง ประตูต่อ สอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกังวอน เอฟ ซี สอง ประตูต่อ สอง และยะโฮดารุทักซิมเสมอเชียงไฮ้พอร์ต ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหญิง เซนต์พอตเทนแพ้ยูเวนตุส ศูนย์ ประตูต่อ ห้า อาร์เซนอลชนะทเวนเต้ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เรอัลมาดริดชนะวอล์ฟบวก สอง ประตูต่อ ศูนย์ และปารีสแซงแชงแมงเสมอ โอเฮชลูเว่น ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ